หกรอง
หนึ่งรองหกหนึ่งรองหกหนึ่งรองหกหนึ่งรอง
วัวคู่ที่เจ็ดนะครับนะ เตียนในจอในกล้องนี่คือเก้าสองพันเจ็ดกล้องน้องยกยาลา เป็นแดงสมาชิก ชนกับมุมน้ำเงินทางซ้ายมือกล้องจอ เก้าสามสามกษัตริย์กองไหนควันบานลำพูดาวัวยศห้าแสนบาทอยู่นี่ เจ็ดถึง
ราคาเจ็ดหนึ่งรองนะเป็นต่อนะ
เจ็ดถึงร่องเจ็ดถึงร่องในต่อนี่พี่น้อง น้ำเงินต่อนะน้ำเงินต่อ เจ็ดถึงนะเจ็ดถึง
ทำให้ก้าวก้าวมาสัก
แปดต่อนะเจ็ดถึงร่อง น้ำเงินต่อเจ็ดถึง
อ่าหนึ่งต่อเจ็ดถึงเจ็ดรอง
เจ็ดถึงนะ ร้อยเจ็ดนะร้อยเจ็ด น้ำเงินต่อเจ็ดนะ เจ็ดต่อน้องลองเอาไอ้ดาวไอ้น้ำมันเต็ม
วัวต่อวัวต่อตัวเนี่ยนะ
ไอ้กระเต็มส่วนมา
แล่ตัวแดงนิ่งว่างแดงนิ่งว่างนะ
เจ็ดรอง
ตัวแดงนิ่งตัวแดงนิ่งตัวแดงนิ่ง
เจ็ดรองแปดรอง
แดงนิ่งเลยนะตัวแดง
แปดรองไอ้น้ำมันเต็มไปน้ำมันเต็มไปถูกมังไม้ไหม
อ่าด้วยครับโอ้ แต่แดงมาล่างดาวนะดาวเลือดแดงแน่นะ
ไอ้น้ำมันเต็มไป
ดำแดงอ่ะ
แปดต่อ ร้อยแปด
ราคาแปดเอาดำต่อดำต่อดำนะ
เอาตัวแดงตัวน้ำมันมีแผลนะตัวน้ำมันมีแผล ตัวน้ำมันมีแผลนะ
ดำแทงมา
ไอ้น้ำมันแทงไป ตัวแดงกันดักดักตูก
แปดต่อ แปดลงนะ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 ลงนะต่อ
แปดรอง น้ำมันอย่างต่อนะ น้ำมันอย่างต่อน้ำมันอย่างต่อ แปดรอง
โอ้ยจริงเลยว่าตัวดำแทงเขาแทงเขาเลยนะตัวแดงเลยเอาไม่ตัวแจ้งนะ
ไอ้น้ำมันแดง
แต่ว่าตัวแดงยังไม่ว่าวุฒินะไม่ที่ไม่แทงที่นะ โอ้ตัวดำมันมีแพ้เลยแต่ว่าตัวตู้ตัวแพ้
ไอ้น้ำมันแดง ไอ้น้ำมันแดง ถูกมังพิษมังนะก้อยน้ำมันนะ แต่ว่ามีลำ ไอ้น้ำมันแดง ไอ้น้ำมันแดง แปดรอง ร้อยเก้านะแปดรอง
ลงเรื่อยๆนะดาวก็อยู่ร่องนะ
เก้าร่อง
อ่าอยู่ดำนั่นแหละครับเมื่อดำเมื่อดำนะแดงทิ่มมา
เมื่อดำ
ตัวดำมันแบบว่าแท่งนี่นะตัวแดงเลยจ้า
ไอ้เนี่ยมันแทง
ราคาเมื่อแดงนะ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 
เมื่อแดง เมื่อแดง เอา เมื่อแดง
โอ้กาก็เลยมัน
ไอ้น้ำมันแทง
มันแตก
ไอ้น้ำมันแทงไอ้แดงเวียนก่อนนะ
ราคาแดงตัวเก้า
ไอ้น้ำมันแทงแดงต่อข้าวแต่ว่า
แดงตัวนะปล่อยแล้วแดง
มันพิษเสียมากก้องมันไอ้น้ำมันติ้มมา
แดงมา
หรือว่าเขาไม่กินกันไม่รู้ แปดรอง
ราคาเป็นลงนะเป็นลงนะเป็นลงเป็นลงนะตัวแดงนิ่งตัวดำมันก็ยันตัวดำก็ยันนะ
แปดรอง แปดรอง
ตัวแดงนิ่งตัวดำมันก็ยันติ้มยันแดงนะโอ้เลย
แดงต่อ
ราคาแดงตัวเก้าไปลงนะแดงตัวเก้าไปลง
แดงต่อข้าว ไอ้แดงเกี้ยไป
มาแดงหลักติ้มเลย
น้องจะมากล้มไหม
แต่ว่าอาวุธเล่ตัวแดงโง่ไม่ว่า
ข้าวโตข้าวโตแต่เม็ดเกลือก็ได้
โอ้กาจ้า โอ้กาจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นนะ
มากล้มไหม น้อง
ติ้มทุกเป็นนะ
จะมากล้มไหม ฮะ มากล้มไหม
ไอ้แดงเต็ม ไอ้ดำก็ติ้มมา
เอาเพีย
ไอ้แดงก็ติ้มมา
ลังจิ้มไม่ได้มาดิ
ไอ้แดงเกี้ย
แดงจิ้มเกี้ยมา
ไอ้น้ำมันก็ติ้ม
ตัวแดงจ้าจ้าไปหมด
ไอ้แดงไม่ออกอาวุธเลยแต่ว่าดักอย่างเดียว
ราคา
ไอ้น้ำมันติ้มมาไม่ตู้ก็ไอ้น้ำมันนะมันจะออกข้างจะมากเออ
ดำแท้
มันออกข้างจะมาก
ตัวดำมันแทงตัวแทงไม่ตู้นะตัวแดงจ้าจ้าแต่ว่าข้าวเปล่าปิดโลนะ ติ้มทำปิดโล
ตัวแดงไม่ขายขายแท่งนะแต่ว่าตั้งดักเอาเลยกระตู้เคลื่อนมาก็ไอ้แดงนั่นไอ้น้ำมันติ้มมา
ติ้มมา
ไอ้น้ำมันติ้มมา
ตัวดำมันตัวดำก็เพ่ๆแต่ว่านะเลยตัวแดง
ไอ้แดงก็ติ้มมาไอ้แดงกอด
แดงกอดเดินมา
ไอ้เก้านี่เป็นลมมันก่อน
ไอ้น้ำมันแดง
ก้าวหนูตัวเพ่ลงตัวดำมันเพ่ลง
ไอ้แดงก็เกี้ยมา ไอ้น้ำมันนี่แปรลมมันเรียกว่านะนอนมานะ
เป็นตัวควาย
แปรต่อจากหนึ่งร่อง
อ่าแดงก็
อยู่แดง
ไม่รู้ไปแล้วก็กันนะ เดี๋ยวจะตอนนี้
เขาไม่กินกันของน้ำเงิน
แดงโตจะลงแดงโตจะลง
แปรต่อจะร่อง
แดงโตนะแดงโตนะ
ไอ้แดงทิ่มมา
ตัวดำมันแทงไป ตัวดำมันแทงตั้งไปไหนไม่ตู้เลยนะ
แปรต่อจะร่อง เจ็ดคลึงแดงต่อ เจ็ดคลึง
แน่ไอ้จังเรา
ไอ้แดงเก้า เอาไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาหิวว่านเลย หิวว่านโรยว่านติดไปเลยบาจริงเลย
เยี่ยวันเยี่ยวัน
เอาก็ยอมเลยก็ยอมเลยก็ยอม
เขายอมเลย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 
ไปไม่ต้องปรับด้วยว่าไอ้ไต่หนัง
ห้านาทีนะครับห้านาที
ไอ้ไต่หนังเขาเรียก ห้านาทีห้านาทีนะพี่นะ
ห้านาทีห้านาที เก้าสองศูนย์ศูนย์เจ็ด
เก้าสองศูนย์ศูนย์
เก้าสองศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้น้องยกจังหวัดยะลาเป็นฝ่ายชนะฝ่ายน้ำนะ
เก้าสองศูนย์เจ็ดห้านาทีนะครับนะห้านาที เก้าสองศูนย์เจ็ดของน้องยกยาลา มุมแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับห้านาทีนะ รอวัวกูต่อไป